สวัสดีครับผมพี่นัทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูข้อแตกต่างระหว่างรถที่เลี้ยวด้วยระบบ servo นะครับกับรถที่เลี้ยวด้วยระบบมอเตอร์นะครับอย่างคันนี้จริงๆแล้วเขาเป็นรถที่เลี้ยวด้วยระบบอ่ามอเตอร์นะครับผมให้น้องเขาทดสอบนะครับน้องเขาเขาเพิ่งหัดเล่นอยู่นะครับให้เขาลองลองความแตกต่างนะครับ อ่า โอเคทีนี้ลองขึ้นมานะครับลองขึ้นท้ายท้ายรถพ่วงมาให้น้องเขาขึ้นดู อ่าค่อยๆขึ้นมานะครับ อันนี้คือรถที่เลี้ยวด้วยระบบ servo นะครับการบังคับมันจะค่อนข้างแม่นยำกว่าการตอบสนองมันจะดีกว่าแล้วตัวรถเนี่ยจะเป็นเรื่องของ speed control นะครับ โอเคดึงซ้ายนิดนึง นะครับมันจะมันทำให้เราบังคับง่ายนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นระบบมอเตอร์ให้เขาขึ้นเนี่ยผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า สามสี่ รอบกว่าจะขึ้นได้นะครับพอพอพออ่ะ เหมือนเก่งเลยอ่ะแป๊บเดียวเองนะครับเนี่ยน้องก็ถอยแบบเหมือนเก่งเลย นี่ผมไม่ได้บังคับนะครับนี่คนนี้เขาบังคับเพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดเล่น อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ บางทีเนี่ยคนไม่รู้มองลักษณะว่าเอ้ยวิ่งเหมือนกันแต่ชุดไฟต่างกันนี่มันมันมีข้อต่างมันต่างอย่างมีเหตุผลและต่างเรื่องของราคานะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้เขาถอยหลังขึ้นอ่าถ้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 ายากถ้ายากแล้วถอยหลังขึ้น
นี่ไงกำลังจะตั้งท่าอยู่
บางทีเนี่ยการถอยหลังขึ้นทุกอย่างมันจะ reverse หมดนะครับหมุนซ้ายไปขวาหมุนขวาไปซ้ายนะครับแล้วบางทีมันจะหลอนๆนิดนึงถือว่ายากถือว่ายากการขับบังคับรถถอยหลังขึ้นนี่ถือว่ายากนะครับอันนี้อันนี้เป็นคลิปแรกที่เขาเขาลองฮะดึงซ้ายนิดนึงครับดึงซ้ายนิดนึงอ่าค่อยๆค่อยๆขึ้นนะแตะแตะคันเร่งเบา เห็นสังเกตไหมรถที่มี servo เนี่ยมันจะมันจะคุมเรื่องของคันเร่งดีกว่า นะครับไม่ดีเอาใหม่นะครับดึงซ้ายครับดึงซ้ายนิดนึงอ่าไม่ได้ครับเดินหน้าใหม่ ถ้ารถที่เป็นมอเตอร์ซ้ายครับซ้ายหักหมดเลยอ่าหักหมดเลยครับหักหมดเลย อ่าดึงเดินหน้าขวาเดินหน้าขวาครับอ่าผมผมบอกไปให้อ่าถอยหลังครับถอยหลังมาถอยตรงๆมาเรื่อยๆเลย อ่าถือว่าเป็นการบังคับที่ยากนะครับไม่ไม่ไม่ได้ง่ายๆนะครับคันเร่งสำคัญนะครับแตะแรงก็พุ่งแบบเมื่อกี้ครับ โอ้ถ้าท่านี้ขึ้นได้นี่จะเท่มากเลย หักขวาหมดครับ ขวาหมดขวาหมดขวารอเลยครับขวาขวาเต็มซ้าย
เอาใหม่ตั้งท่าใหม่
โอเคอันนี้ถือว่าสอบตกนะครับถ้าสอบแบบขี่ไม่ผ่านนะครับพรุ่งนี้มาใหม่ อ่าเอาใหม่นะครับเดี๋ยวไปตั้งลำมาแล้วนะครับไปตั้งลำมาไกลๆนิดนึงจริงๆตั้งใกล้ๆก็ได้ครับ ไปสักไกลเลยอ่าอันนี้ถอยถอยถอยเพื่อความเคยชิน สักเขาสักพักนะเข้าข้างเดี๋ยวดูดูเนี่ยตรงเนี้ยเข้าเข้าข้างชัวร์ อ่าค่อยๆถอย ครับ ทำเป็นคลิปขำๆนะครับบางทีบางบางคนเนี่ยมีปัญหาครับทุกคนนะครับเกิดมาไม่มีใครเป็นผมบอกเลยรถบังคับนี่ต้องฝึกนะครับนี่ขึ้นอยู่กับทักษะการบังคับ นะครับ อันนี้ ให้คนเล่นเจ็ดปีกับคนเล่นเจ็ดวันยังไงก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะน้องเขาก็เล็งไปเล็งมาสรุปตั้งลำใหม่ไปหมุนที่เดิมตรงนู้นครับแนะนำ เอาถอยใหม่ถอยใหม่ อ่าเห็นไหมฮะ มันคือการวางแผนการเริ่มบังคับคือการวางแผนอนาคต นะครับ อ่าค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างคันเร่งเนี่ยเขาจะเขาจะ นิ้วเขาจะแข็งไปนิดนึงอ่าค่อยๆขึ้นดึงขวานิดนึงครับดึงขวานิดนึงหมุนไปทางขวานิดขวาขวาขวาครับหมุนไปทางขวาอ่าขวารอเลยขวาค้างค้างไว้แล้วค่อยๆถอย โอ้ยรอซ้ายปิ่มอ่ะอันเนี้ยปิ่มมากอ่าถูกต้องครับทำใหม่ไม่ชัวร์เอาใหม่ นี่เป็นเรื่องการฝึกสมาธิฝึกถึงการวางแผนนิดนึงนะครับ อ่าถอยท่านั้นนะครับแล้วก็ตรงออกขึ้นไปเลย ถอยถอยคือเราตรงปล่อยปล่อยตรงเลยครับอ่าอ่าเนี่ยอันนี้ต้องดึงซ้ายนะครับบิดซ้ายบิดซ้ายให้หมด อ่า ซ้ายเขาไปปล่อยไหลไปข้างหน้านะครับ มันจะเป็นเรื่องของชุดไฟนะการการบังคับนี่บางทีเราต้องวางแผนนิดนึงอ่าเรียบร้อยครับหงายเงิบ โอเคครับจบคลิปครับ